มาแล้วครับสำหรับคนที่รออยู่ Conceptual Design ครับ อยากจะทำงานดีไซน์ให้มีเอกลักษณ์ยังไงก็ต้องมีคอนเซปต์แต่เอ๊ะคอนเซปต์เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวตามมารู้จักกับ Concept Design ครับใน อี พี นี้เลย สวัสดีครับ และกลับมาพบกันใน Art Trick กับผมท่านยศนะครับ ใครยังไม่กดติดตามครับฝากกันช่วยกดติดตามให้กับพวกเราด้วย เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำกันไปยาวๆครับ หรือถ้าน้องๆคนไหนดูแล้วเกิดรู้สึกว่า เอ้ยในนี่ทำไมมันไปช้าจัง ยังงงตรงส่วนนู้นส่วนนี้อยู่ ก็มาเจอกับพวกเราได้ที่นี่เลยครับ Leboy Studio ตั้งอยู่ที่ซอยสามเสนเก้าข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียน รถไฟฟ้าตอนนี้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ เอ็ม อาร์ ที สิรินธรนะครับ ลงรถไฟฟ้าปุ๊บข้ามสะพานสังฮีมาก็ถึงแล้วครับ มาเจอกับพวกเราเนี่ยนอกจากว่าเนื้อหาจะไปไวแล้ว ยังเรียนแบบเจาะลึกให้เหมาะสมกับน้องๆแต่ละคนด้วยนะ เพราะว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมันก็มีจุดบอดจุดด้อยไม่เหมือนกัน ผมเนี่ยครับมีหน้าที่คอยกลบจุดบอดตรงนั้นเองไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่ยังไงก็ตามสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางมาจริงๆ ก็เจอกันที่ Art Trick นี้ได้ครับ ยังไงจะพยายามลงให้ได้ทุกสัปดาห์ แล้วก็สำหรับน้องๆม สาม ถึงม ห้า ครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ เพราะว่าเพิ่งเปิดเว็บไซต์ใหม่ครับ ลดเยอะมาก ถ้าเกิดสนใจยังไงเนี่ยลองเข้าไปดูตามลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือว่าไปคลิกใน description ก็ได้ มา ขายของเสร็จเข้าสู่เนื้อหา อี พี นี้เนี่ยเราวนกลับเข้ามาในเรื่องของดีไซน์กัน เรารับประกันเลยว่าต่อจาก อี พี นี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆครับ แม่งเป็นเรื่องที่สนุกแน่ ในทางตรงกันข้ามครับ แม่งก็เป็นเรื่องที่โคตรจะปวดหัวแน่ๆ และเป็นเนื้อหาที่ทุกคนลอยคอรอคอย หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้รอครับก็ต้องดูอยู่ดี เพราะว่าผมก็ทำออกมาแล้ว นั่นก็คือการวาง concept design ครับ แต่อันนี้ครับติดคำเตือนไว้เลยว่าของผมเนี่ยครับจะค่อยๆปูพื้นฐานจาก basic สุดๆ ว่าอะอย่าง อี พี เนี้ยคอนเซปต์แม่งคืออะไร ทุกงานต้องมีคอนเซปต์ไหมแบบโคตรจะง่ายก่อน ไปจนถึงจะเอาไป develop ยังไงคอนเซปต์มันเกิดขึ้นแค่รูปธรรมไหมนำมาทำได้หรือเปล่า เรียนกันอีกยาวๆครับ ดังนั้นครับสำหรับคนที่พอวาง concept design เป็นแล้ว skip ข้ามเนื้อหาไปที่มัน advance กว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักคอนเซปต์เลยมาครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคอนเซปต์เนี่ยครับพูดง่ายๆเลยมันก็คือการสร้างเอกลักษณ์ให้กับงานออกแบบของเรา จบครับ สวัสดีครับ เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องมาขยายความกันหน่อยครับว่าเอาพี่ก็ผมดีไซน์ออกมาแล้วอ่ะมันก็มีเอกลักษณ์แล้วหรือเปล่าทำไมจะต้องไปใส่คอนเซปต์เข้าไปอีก พูดอย่างนี้ยิ่งพูดยิ่งงง ดังนั้นเดี๋ยวผมโชว์เป็นรูปดีกว่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นอ่ะดังนั้นพูดอย่างนี้งานออกแบบที่ดีครับไม่จำเป็นต้องมี concept design ใส่เข้าไปก็ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องสร้างเอกลักษณ์ให้มันชัดเจนขนาดนั้น ง่ายขึ้นไหมหรือว่ายิ่งงงเข้าไปใหญ่แม่งพูดไงให้เห็นภาพดีวะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละ step แล้วกัน ถ้าไม่เห็นภาพโชว์รูปเอาแบบงานออกแบบที่ดีก่อน อย่างตัว product หูฟังนี่ครับสวยไหมสวยใช่ปะโอ้โห shape form นี่มันดู modern ดูทันสมัยมากเลย แต่ทีนี้อ่ะลองไปดู product อีกตัวหนึ่งหูฟังเหมือนกันเอ๊ะแม่งสวยเหมือนกันเลยนี่หว่าแม่งเอ้ยจะเลือกตัวไหนดีวะเอ๊ะเลือกไม่ถูกเดี๋ยวขอไปดูอีกตัวหนึ่งเสวยเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ยไอ้คำว่าสวยเหมือนสวยเหมือนสวยเหมือนเนี่ยนั่นแสดงว่ามันสวยแต่มันเหมือนกันไปทั้งหมดเลยพอมันมีหูฟังหรือว่างานดีไซน์รูปร่างหน้าตาเหมือนเหมือนกันตามท้องตลาดทั่วๆไปเยอะๆเนี่ยเราอะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคมันเลือกไม่ถูกถ้าเกิดเราเลือกช้อปปิ้งจากงานดีไซน์นะเพราะว่าทุกแบรนด์ทุกแบรนด์ทุกแบรนด์เขาก็ทำออกมาให้มันสวยเหมือนกันหมดดังนั้นครับการตัดสินใจเลือกซื้อของผู้บริโภคเนี่ยมันเลยอาจจะต้องไปขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานดีไซน์แล้วอย่างเช่นชอบแบรนด์ไหนงบประมาณมีเท่าไหร่แต่อย่างเราอะครับมันเป็นดีไซเนอร์เนาะเราต้องการให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อจากดีไซน์มากกว่าดังนั้นตรงนี้เนี่ยครับคอนเซปต์มันจะเข้ามามีอิทธิพลแล้วสมมุติว่าอะเราเป็นเกมเมอร์แล้วกันรวยเลยอะแบบโอ้ดังมากไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณครับแต่เราตั้งโจทย์ในการที่เราจะเลือกซื้อหูฟังไว้ว่าเออมันจะต้องเป็นหูฟังเกมเมอร์เว้ยอาจจะต้องดูโฉบเฉี่ยวแตกต่างออกไปจากท้องตลาดทั่วๆไปเพราะว่าส่วนใหญ่หูฟังมันอันกลมถูกต้องไหมครับดังนั้นหูฟังที่มันเหมาะกับเกมเมอร์ประเภทแบบชอบความเท่ความโฉบเฉี่ยวดูรวดเร็วพอมาเจอหูฟังรูปแบบนี้ปุ๊บเขาก็อาจจะถูกใจเลยอย่างแรกครับก็คือด้วยพวกเส้นสายมันก็ต่างจากหูฟังตามท้องตลาดทั่วๆไปแล้วหูฟังตามท้องตลาดมันกลมๆแต่อันนี้เฮ้ยเราเล่นกับเส้นสายให้มันดูโฉบเฉี่ยวหน่อยนอกจากนี้ครับไอ้ตรงส่วนด้านนอกอ่ะเขายังทำให้มันดูเป็นเหมือนลูกตาด้วยที่แบบรู้สึกโกรธเกรี้ยวดูดุดันแหม่ถ้าเกิดเราใส่ไปแข่งเนี่ยคงจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้ไม่น้อยเลยนะส่วนด้านในลูกตาครับก็ยังมีฟังก์ชันเปล่งแสงได้อีกสีแดงสีส้มยิ่งดูเท่ดุดันดูมีพลังจะไม่ซื้ออย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยแสดงว่าการตัดสินใจเลือกซื้อขึ้นอยู่กับดีไซน์ทีนี้ดีไซน์เข้ามามีอิทธิพลแล้วเพราะดีไซน์ตัวนี้เนี่ยครับมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมถึงจะต้องออกแบบแบบนี้ทำยังไงให้ต่างจากท้องตลาดแล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าได้แบบเฉพาะทางด้วยรูปลักษณ์ครับที่มันแตกต่างจากหูฟังทั่วๆไปอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีคอนเซปต์แล้วเพราะถึงแม้ฟังก์ชันอะไรก็ตามมันจะเหมือนกับหูฟังทั่วๆไปอ่ะก็คือสวมหูไว้ฟังเพลงแต่ด้วยรูปลักษณ์ครับที่ผ่านกระบวนการคิดให้มันสื่อถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างในที่นี้ก็คือลูกตาที่แม่งดูโฉบเฉี่ยวดูดุดันดวงตาที่มันกร้านโล่พร้อมจะโฮกปิ๊บใส่คู่แข่งตลอดเวลาพอเรามีคอนเซปต์ตรงนี้เข้ามาปุ๊บทำให้จากไอหูฟังที่มันจะต้องกลมๆมันก็จะดูกลมไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่ามันจะต้องกล้านโลกไงดังนั้นมันก็มีเหตุผลมากพอแล้วครับที่จะทำให้เปลี่ยนฟอร์มต้องไปใช้เส้นสายแบบไหนมันถึงจะดูดุดันขึ้นมาดูเท่ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเราอยากจะมีคอนเซปต์ใส่ลูกตาไว้ข้างในจะต้องทำยังไงกับมันคนมันจะมองเห็นไหมจะต้องเปล่งแสงหรือเปล่าถ้าเป็นแสงแสงสีอะไรนะอันนี้ก็คือคอนเซปต์ครับจากคำแค่คำเดียวมันสามารถเข้ามาเปลี่ยนดีไซน์ของเราเนี่ยได้หมดเลยดังนั้นกลับมาที่คำถามครับว่าเออตกลงแล้วเนี่ยงานดีไซน์ที่ดีจำเป็นต้องมีคอนเซปต์หรือเปล่าก็บอกว่าไม่ต้องมีไงเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปอยู่ใช่ไหมครับแล้วซึ่งจริงๆตามชีวิตปกติของเราอ่ะสมมุติผมไม่ได้เป็นเกมเมอร์ไม่เห็นมันจะอินกับไอ้ลูกตาอะไรนี่เลยแพงก็แพงหูฟังธรรมดาก็ฟังได้ปะวะดูน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่าด้วยในบางมุมบางคนก็อาจจะมองว่ามันเสี่ยวได้อีกต่างหากถ้าให้เลือกสองอย่างนี้ผมก็เลือกหูฟังธรรมดาครับเพราะว่าเออมันก็ไม่ได้ไม่สวยดูเรียบง่ายใส่ได้ทุกสถานการณ์ดู casual ดีซะอีกผลิตเป็นล็อตเยอะๆราคามันก็ถูกลงคนอย่างนี้มันก็มีอีกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านซึ่งมันก็เป็นกลุ่มคนที่ใหญ่กว่าจะมาซื้อสินค้าที่มันเออดูเป็นเชิงงาน art งาน concept design ดังนั้นครับในทางทฤษฎี งานออกแบบที่ดีไม่ต้องมีคอนเซปต์ก็ได้ แต่แต่แต่ครับ แต่สมมุติว่าพวกเองเนี่ยจะต้องไปสอบเข้าโรงเรียนที่ไหน สอบเข้ามหาลัย หัวใจเนี่ยก็ยังไม่ลืมเศร้าอ่ะไปเพลงติดรอวิชาลืมอีกแล้วอ่ะเอาจริงแล้วสมมุติจะไปสอบเข้ามหาลัยเขามีโจทย์มาให้ออกแบบ แล้วดันทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยไม่ต้องมีคอนเซปต์ก็ได้ออกแบบทั่วๆไปให้มันดู casual ทุกคนใส่ได้ง่ายๆ เราทำเพื่อตลาดขนาดใหญ่เว้ยสอบแม่งร้อยคนงานเหมือนกันร้อยคนเลยแม่งเป็นไปตามกลไกของตลาด แล้วอาจารย์เขาจะใช้ตรงไหนตัดสินถูกต้องไหมครับแต่สมมุติครับมีเทพบุตรจุติลงมาแค่คนเดียว งานแม่งดันมีคอนเซปต์โอ้โหวางแนวคอนเซปต์มาหมดเลย เลือกอะไรมาเป็นคอนเซปต์เพราะอะไรตัดทอนงานยังไงใช้วัสดุอะไรมีฟังก์ชันอะไรที่มันสอดคล้องกับคอนเซปต์ทุกอย่างดูมีที่มาที่ไปดูมีจุดดึงดูดไอ้คนนี้ก็คือคนที่จะคาบไปแดกสอบติดยังไม่ต้องสงสัย ดังนั้นเวลาจะไปส่งสอบมันคนละอย่างกับทำงานจริงละงานสอบควรจะต้องมีคอนเซปต์เพราะว่ามันเป็นจุดตัดสินของกรรมการเลยว่าเอ๊ะไอเด็กคนนี้มันมีกระบวนการคิดยังไงคิดออกมาได้ดีไหมแล้วถ่ายทอดออกมาได้ดีหรือเปล่าขยายความจากคอนเซปต์ได้ไหมเพราะอย่างเราคิดคอนเซปต์มาบางทีมันก็อาจจะไม่ได้สื่อผ่านรูปฟอร์มแค่อย่างเดียวมันอาจจะรวมไปถึงสีของดีไซน์ฟังก์ชันของดีไซน์หูฟังมันก็อาจจะไม่ใช่แค่หูฟังอย่างเดียวแล้วมันอาจจะทำตืดตืดตืดได้ด้วยอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ยิ่งดีมากขึ้นแต่ไอเรื่องเอาคอนเซปต์ไปใส่ในฟังก์ชันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเอาแค่ว่าคอนเซปต์ยัดเข้าไปในฟอร์มเนี่ยให้ได้ก่อนแค่รูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็ว่าจะอ้วกแตกแล้วดังนั้นครับการยื่นสอบหรือว่าตอนที่เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยมันควรจะต้องแสดงความสามารถแบบ maximum ไม่ใช่ minimum ถึงแม้ทั่วไปตามท้องตลาดงานออกแบบที่ดีไม่ต้องมีคอนเซปต์แต่สำหรับงานสอบยื่นพอร์ตมหาลัยงานมีคอนเซปต์ดีกว่าแน่นอนเอาล่ะทีนี้ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอเห็นภาพงานออกแบบที่มันมีคอนเซปต์กับไม่มีคอนเซปต์แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือถึงแม้ว่างานเรามันจะมีคอนเซปต์ที่ดีแล้วก็ตามก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำยังไงก็ได้จนลืมเรื่องพื้นฐานของงานออกแบบที่ดีไปครับออกแบบหูฟังมาโอ้โหสวยเลยแต่ฟังไม่ได้สวมหูไม่ได้สัดส่วนไม่ดีออกแบบเก้าอี้มาก็นั่งไม่ได้จริงออกแบบห้องออกแบบตึกมาคนเข้าไปใช้งานไม่ได้ตึกถล่มเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมโอ้โหคำโบราณเหลือเกินแต่ใช้ได้ครับยังไงงานที่มีคอนเซปต์เนี่ยมันก็ต้องยึดหลักการการออกแบบที่ดีเป็นเบื้องต้นก่อนครับแล้วเราค่อยมาปรับดีไซน์ที่ก็ต้องยังต้องใช้งานได้ดีด้วยนะดังนั้นหมายความว่าไอ้ตัวคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นแค่ subset ของงานออกแบบที่ดีและไอ้ที่พี่พูดว่าไอ้งานออกแบบที่ดีงานออกแบบที่ดีอะไรมามาเป็นตัววัดว่ามันดีอันนี้ผมลองวิเคราะห์เองนะครับให้มันง่ายๆแล้วน้องๆก็เข้าใจด้วยผมคิดว่ามันมีอยู่สามอย่างด้วยกันหนึ่งฟังก์ชันสององค์ประกอบศิลป์หรือว่า composition art แล้วก็สามสไตล์มาเริ่มดูจากข้อแรกกันก่อนฟังก์ชันไอ้เรื่องฟังก์ชันเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง fix นะปรับเปลี่ยนไม่ได้แต่แต่ก็มีกรณีที่มันปรับเปลี่ยนได้อยู่แต่เดี๋ยวค่อยๆลองฟังดูที่มันปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็เพื่อให้เราหรือว่าผู้ใช้งานที่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคนเนี่ยใช้งานได้จริงๆแล้วก็ต้องใช้ได้อย่างสะดวกด้วยไม่ใช่มีคอนเซปต์แต่ใช้งานจริงไม่ได้ใช้งานได้ยากอ่ะผมยกตัวอย่างครับอันนี้เอามาจาก Pinterest ต้องขอบคุณ Pinterest ด้วยนะครับเก้าอี้หรือว่าที่วางเท้าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่คิดว่าน่าจะนั่งได้คอนเซปต์ชัดเฮ่ๆเลยครับมันเอามาจากช้างใครยังไม่รู้แหกตาดูครับมีช้างอยู่คอนเซปต์คงไม่ได้มาจากงูมั้งเขาก็มีการตัดทอนตัวช้างเนี่ยเข้าไป ใส่ในเฟอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนที่นั่ง แต่ถ้าดูจากสัดส่วนของชิ้นงาน product ที่วาดออกมา ผมว่ามันนั่งไม่สะดวกว่ะทำไมแบบช่วงขาหน้า แทนที่มันจะมีขาหน้าไปกับโอ้โหโค้งซะเหมือนสไลเดอร์เลย แล้วเวลาเรานั่งขามันจะไปวางไว้ตรงไหนถูกไหมคือผมอะไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วฟังก์ชันเขาเอาไว้นั่งหรือเปล่าด้วยนะ ที่ผมคิดได้ตอนนี้ตอนนี้เลยนะ เป็นฟังก์ชันที่ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ดังนั้นผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ถึงใช่ก็ใช้ลำบากเหมือนกันครับอ่ะก็นั่นแหละตัวอย่างออกแบบสวยแทบตายใช้งานไม่ได้ก็เท่านั้น แต่กับอีกอันนึงหูฟังอีกแล้ว ออกจากหูฟังไม่ได้ EarPod อันนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟลาเมงโกอย่างอันนี้เห็นไหมเขาเขียนคนมาด้วย ให้รู้ไปเลยว่านี่ใส่เวลาใส่ใส่อย่างนี้นะ และถึงแม้มันจะมีคอนเซปต์ตัวคอนเซปต์เองครับมันก็เป็นฟังก์ชัน ให้คนใช้งานได้สะดวกขึ้นก็คือไอตัวหูฟลามิงโกอ่ะมันสามารถมาครอบตรงหูได้ มันก็อาจจะเป็น EarPod ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย และในที่นี้เขาก็ยังมีเขียนเทคน่าจะอธิบายฟังก์ชันพิเศษพิเศษว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกบ้าง ใครอยากอ่านลองอ่านดูครับ พอดีอ่ะผมอ่านไม่ออกนะ ดังนั้นครับจริง ๆ แล้วหมายความว่าถ้า concept design ที่เราคิดขึ้นมามันใช้งานไม่ได้จริง งานออกแบบของเรามันก็อาจจะเป็นได้แค่ขยะหุยพูดแรงไปเปล่าวะขอโทษนะ เป็นอะไรดีอะถ้างั้นเป็นสิ่งที่ใช้งานไม่ได้แล้วกัน เพราะหลาย ๆ คนครับผมคิดว่าน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วนั่นก็คือ form follow function มันคือสิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่นี่ คือมันต้องใช้งานได้ดีก่อน แล้วฟอร์มหรือว่ารูปลักษณ์เนี่ยค่อยตามมาทีหลัง เหมือนผมเคยเห็นมีคนคอมเมนต์อยู่ เรื่องแบบพี่คะช่วยสอนเรื่อง form follow function ให้หน่อยอ่ะถ้าดูอยู่ผมมาตอบแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ถือว่าผมเป็นคนรักษาสัญญาไง เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะสเกลเล็กสเกลใหญ่ สเกลใหญ่กว่านี้แบบ interior architect ยังไงเนี่ยต้องให้คนใช้งานได้จริงก่อน ถ้าเกิดแบบโอ้โหฝ้าเตี้ยไป ประตูเล็กไป วางแปลนมาตามคอนเซปต์ก็จริง แต่คนเดินติดนู่นติดนี่เดินไม่ได้ช่องเล็กไป มันก็เท่านั้น ดังนั้นครับสิ่งที่มันจะต้องตามมาจากภาพ perspective ซึ่งเราควรต้องวาดอยู่แล้ว เพื่อให้คนดูงานเราเข้าใจว่าอ๋อเวลามันออกมาเป็นภาพจริงแล้วมันเป็นยังไง นั่นก็คือไอ้พวกงานเขียนแบบ สอง มิติไงใช่ไหม plan elevation section detail isometric orthographic drawing พวกนั้น เรื่องที่ผมสอนไปทั้งหมดก็เพื่อให้คนเนี่ยรู้ว่าไองานของเราเนี่ยใช้งานได้จริงๆนะไม่ได้หมูหมัวซั่วๆขึ้นมาคำถามต่อมาก็คือแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าคนมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า พวกนี้มันมีหนังสืออยู่ครับ ก็คือเรื่อง human dimension หมายถึงพวกไอ้หนังสือที่เขาศึกษาจากแบบพวกพฤติกรรมมนุษย์ในการใช้งานเฟอร์นิเจอร์ในการใช้งาน product ว่าโดยค่าเฉลี่ยของมนุษย์ ถ้าเกิดแบบไปใช้งานบันไดเนี่ยแต่ละก้าวมันควรต้องสูงแค่ไหนกว้างแค่ไหน สัดส่วนหัวของคนเนี่ยมาตรฐานมันกว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ เราก็สามารถอ้างอิงเพื่ออ่ะไปใช้ออกแบบหูฟัง มาครอบหูได้พอดี อยู่ตรงตำแหน่งหูเสียงออกมาแบบมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็เหมาะกับคนกลุ่มใหญ่ เก้าอี้นี่ระยะต้องกว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่พวกนี้บอกหมดเลย ศึกษาจากหนังสือเองก็ได้ หรือว่านี่มาเจอกับพวกเราที่ตึก ผมเนี่ยคัดเฉพาะแบบอันที่จำเป็นจำเป็นไว้ให้แล้วไม่ต้องแบบไปดูหมดหรอกครับ ดังนั้นครับอย่าลืมกด sub กด follow แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะ ต่อมาก็คือเรื่ององค์ประกอบศิลป์หรือว่า composition art อันเนี้ยมันว่าด้วยเรื่องทฤษฎีศิลปะครับ อาจจะไม่ใช่แค่พวกงานดีไซน์อย่างเดียวงานองค์งาน art เขาก็ใช้เพื่อให้องค์ประกอบของเส้นสายเนี่ยมันออกมาสวย ต้องใช้ทฤษฎีอะไรบ้าง ดังนั้นในเชิงงานออกแบบเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเออฟังก์ชันเรามีอะไรบ้าง เส้นสายที่เราอยากจะต้องใช้กับงานเนี่ยมันเป็นเส้นสายประมาณไหนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีถ้ารีเนี่ยมันต้องรีเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดกลมมันต้องเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่มันถึงจะสวย มันต้องมีการแบบซ้ำ pattern ไหมหรือจะเป็นการวางแบบ random ดีหรือว่าจะต้องใช้ mood tone สีแบบไหน หรือว่าจะต้องมีการ gradient สี มันจะต้องแบบเกิดความ balance สองฝั่งเท่ากันไหม อันนี้คือหน้าที่ขององค์ประกอบศิลป์ที่มันจะเข้ามาช่วยควบคุมความงามนั่นเอง ซึ่งเอ๋ยมันแบบมีเยอะมาก น่าจะมีสัก สิบยี่สิบ อย่างเลยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวหา อี พี ว่างๆค่อยมานั่งเล่าให้ฟังกัน แต่ว่าที่มันสำคัญสุดๆเลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องลายหรือว่าเส้น เส้นสายที่เราจะเอามาใช้ประกอบกัน ถ้ามันมีอยู่เส้นเดียวอ่ะมันก็มีความหมายในตัวมันเอง ไม่รู้มีใครเคยได้ยินหรือเปล่านะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเส้นนอน มันก็อาจจะหมายถึงความนิ่ง ความสงบ ความเรียบง่าย เส้นตั้งมันก็จะดูแบบโอ้โหทิ่มแทงสนุก ดูแหลมคมอันตราย ซึ่งพวกนี้มันก็มีทั้งแบบแง่ดีแล้วก็แง่ไม่ดี แล้วแต่คนจะไปตีความเอา โดยปกติทั่วไปเวลาเราออกแบบเราก็คงไม่ได้แบบใช้เส้นสายเส้นเดียวใช่ไหมมันจะต้องเอามาประกอบกันจนมันเกิดเป็นรูปทรงหรือว่ารูปร่างขึ้นมาครับ อย่างแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ซึ่งไอ้พวกนี้มันก็มีความหมายที่มันต่อยอดมาจากเรื่องเส้นอีกทีนึง อย่างสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือการเอาเส้นนอนกับเส้นตั้งมาผสมกัน ซึ่งมันก็ดูนิ่งทั้งคู่ ดังนั้นเวลาเรามองสี่เหลี่ยมมันอาจจะมีความหมายว่าสงบนิ่งนะรักษาความ balance ทั้งสองฝั่ง แต่บางคนแบบเฮ้ยงานออกแบบมันดูนิ่งไปว่ะพี่อยากให้มันดูสนุกสนุกหน่อยผมใช้เป็นฟอร์มสามเหลี่ยมได้ไหมเพราะฟอร์มสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีเส้นเอียงเข้ามาด้วย มันก็ดูสนุกขึ้นแต่ว่าก็ต้องคิดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานด้วยใช่ไหมล่ะอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาอีกเอาอะไรอ่ะเป็นตัวอย่างหูฟังนะง่ายดียกตัวอย่างมาเยอะแล้วด้วย เป็นสามเหลี่ยมก่อนเอออย่างนี้ฟอร์มมันดีนะ แต่ว่าเอ้ยดูฟังก์ชันมันใช้งานยากๆ มันจะครอบหูหมดเหรอเห็นไหมอย่างไอ้ตรงที่มันติดอยู่กับรูหูยังต้องเป็นวงกลมเลย ดังนั้นรูปฟอร์มที่มันน่าจะเหมาะสมสำหรับช่วงที่เอามาครอบหูครับก็น่าจะเป็นวงกลมแล้วมั้งเพราะว่าในด้านฟังก์ชันมันก็ใช้งานได้ดี อีกอย่างวงกลมเส้นสายมันก็ไม่ได้ดูเรียบง่ายจนเกินไปมีความติดสนุกนิดๆเพราะว่ามันมีการใช้เส้นโค้งเส้น curve อะไรประมาณนั้นอ่ะทีนี้พอเราได้รูปทรงที่มันเหมาะสมกับฟังก์ชันมาแล้วด้วย ก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาอะไรไปยัดเพิ่มแล้วบางคนเฮ้ยอยากโชว์โลโก้อ่ะก็ไปเอาโลโก้มาแปะถ้าอยากเน้นโลโก้มากขึ้นก็ซ้อนวงกลมเข้าไปเพิ่ม เป็นการเน้นจุดเด่นขึ้นมา อยากจะไปสายเท่ก็ใส่สีดำลงไป อยากจะมินิมอลก็ใส่สีขาวเข้าไป อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่อง color theology หรือว่าไอ้พวกทฤษฎีสี อยากจะขายให้มันแพงหน่อยก็เพิ่มลูกเล่นเส้นสายเข้าไป อันนี้ก็คือเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ที่มันเข้ามามีอิทธิพลกับงานดีไซน์ครับ แต่ทีนี้โอ้พอเรายัดคอนเซปต์เข้าไปด้วย มันก็มีเรื่องให้คิดมากขึ้น เพราะอย่างถ้าเราเกิดสร้างคอนเซปต์ขึ้นมาอ่ะอย่างเมาส์ก็ได้เปลี่ยนแล้วไม่เอาหูฟังแล้วเบื่อ เมาส์รูปทรงพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้ถูกต้องไหมอ่ะมันก็ใช้งานได้ง่ายใช้กันทั่วโลกอยู่แล้ว จับอย่างนี้คลิกซ้ายคลิกขวาได้ถนัด แต่กูอยากออกแบบเมาส์ที่มันได้คอนเซปต์มาจากปลาฉลามอะปลาฉลามมันแบบดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวเวลามันว่ายน้ำมันก็เหมือนแบบเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเมาส์มาแล้วก็อยากให้ดีไซน์เนี่ยมันเหมาะสมกับดีไซน์ยุคนี้ที่โอ้มันเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีแล้วเนาะดีไซน์แบบเดิมมันก็เอาไปแล้วเพิ่มอะไรขึ้นมาได้อย่างนั้นผมดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับคือมันก็ยังมีฟอร์มที่มันยังยึดติดอยู่กับฟังก์ชันการใช้งานที่มันเหมาะสมอ่ะมีปุ่มให้มันคลิกซ้ายคลิกขวาได้แล้วเราก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวเข้าไปเพิ่มความเป็นฟอร์มฉลามใส่เข้าไปด้วยมันก็ต้องมานั่งแบบดัดเส้นสายให้มันดูเหมือนปลาฉลามมากกว่าหนูอ่ะเออแล้วอย่างผมเนี่ยครับไปศึกษามาแล้วว่าไอ้ส่วนตรงกลางเมาส์เนี่ยครับมันไม่จำเป็นพี่เวลาคนเขาจับเมาส์เขาประคองด้านซ้ายกับด้านขวาใช้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเท่านั้นเองตรงกลางนี่ไม่ต้องดังนั้นผมตัดออกแล้วกันเพื่อให้มันดูทันสมัยอ่ะแล้วก็ใช้เส้นสายให้มันดูเหมือนปลาฉลามที่แหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยครับไองานดีไซน์อ่ะมันคือไม่ใช่การคิดงานใหม่เนาะแต่มันเรียกว่าเป็นการต่อยอดมากกว่าต่อยอดอาจจะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเส้นสายที่เขาคิดมาเหมาะสมแล้วเนี่ยแต่ด้วยเทคโนโลยีในยุคนี้หรือว่าดีไซน์ในยุคนี้คนก็อาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกับคนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนมันก็สามารถ develop เส้นสายงานให้มันร่วมสมัยได้มากขึ้นตรงคอนเซปต์แล้วเราก็สามารถสร้างออกมาได้จริงด้วยอย่างเมื่อก่อนโอ้โหถ้าจะทำเมาส์ฉลามอย่างงี้มีแค่เส้นเดียวอย่างงี้ทำไงอะแต่ยุคนี้มันทำได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเล็กลงดังนั้นครับเรื่ององค์ประกอบศิลป์ก็มีผลว่าจากงานดีไซน์ที่มันอาจจะดีอยู่แล้วแต่เราต้องการจะ develop ต่อไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอยากจะใส่คอนเซปต์เข้าไปหรืออยากจะทำให้มันร่วมสมัยมากขึ้นมันก็ต้องมาดูว่าเมอมัน develop ได้มากแค่ไหนที่มันจะไม่ไปลบฟังก์ชันที่มันดีๆอยู่แล้วออกไปแต่ก็ไม่ได้ดัดน้อยจนเกินไปจนเหมือนแบบมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยอย่างบางชิ้นเนี่ยมันก็มีคนที่ develop เยอะมากก็มีนะแบบหลุดไปเลยอย่างเมาส์สมัยเนี้ยมันไม่ได้มีแบบนี้แค่แบบเดียวแล้วอ่ะอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้คนคิดเขาบอกว่าเออผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากครีบฉลามครับเหมือนเวลาฉลามเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำมันจะโผล่มาแต่ครีบถูกปะผมเนี่ยเลยอยากออกแบบเมาส์เป็นรูปทรงนี้เวลาแบบผมเลื่อนเมาส์ไปมันก็เหมือนแบบฉลามมันอยู่ข้างใต้โต๊ะอ่ะเออโผล่มาแต่ครีบให้เราได้เลื่อนเหมือนฉลามว่ายน้ำอยู่บนผิวน้ำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าโอ้โหอย่างนี้มันไม่เห็นจะเหมือนเมาส์เลยพี่ไหนบอกว่าเราจะต้องยึดติดกับรูปฟอร์มที่มันดีอยู่แล้วเพราะว่าฟังก์ชันมันถูกออกแบบมาแล้วให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ควรไปปรับเปลี่ยนมันจริงๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ครับแล้วมันอาจจะดีกว่าเมาส์ธรรมดาด้วยคือถ้าเกิดเราเห็นฟอร์มแปลกๆต่างไปจากของเดิมมากขนาดนี้นั่นแสดงว่าเขาอาจจะคิดฟังก์ชันขึ้นมาใหม่เลยก็ได้แต่มันก็จะต้องไปศึกษานะว่าอะอย่างเมาส์รูปแบบเก่าตรงไหนที่คนเขาใช้งานได้สะดวกสุดก็ต้องเก็บไว้แต่ก็ต้องมาคิดว่าแล้วตรงส่วนไหนที่มันยังใช้งานได้ไม่สะดวกเราก็ต้องปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานไปให้มันสะดวกกับคนยุคนี้มากขึ้นเพราะว่าอย่างเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่เมาส์ชนิดเดียวมันมีทั้งเมาส์เกมเมอร์เมาส์ดีไซน์ถูกต้องไหมครับปุ่มมันก็เพิ่มเยอะมากขึ้นบางทีถ้าเกิดไปใช้เมาส์รูปแบบเดิมมันก็อาจจะไม่ถนัดแล้วเขาเอาทุกอย่างพวกนี้มารวมกันแล้วเขาก็คิดว่าเออผมเนี่ยไปวิเคราะห์มาแล้วคิดว่าถ้าเกิดแบบคนในยุคนี้มันใช้เมาส์แบบที่มันมีปุ่มเยอะๆรูปแบบอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะสมกว่าหรือว่าจะบอกว่าการจับเมาส์ธรรมดาเมื่อก่อนเนี่ยมันเมื่อยคือฟังก์ชันการใช้งานมันใช้ได้ดีจริงแหละแต่ว่าอาจจะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้ตรงนี้ผมออกแบบขึ้นมาใหม่ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยสะดวกเหมือนเดิมแต่ว่าลดอาการออฟฟิศซินโดรมลงไปในทางฟังก์ชันก็ดีในทางดีไซน์ก็ถือว่าดีครับเพราะว่ามันเป็นการแหวกขนบเดิมๆออกไป ดูล้ำสมัยมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ใน scope ว่าต้องใช้งานจริงได้ด้วยนะ ไม่ใช่โมเมลเองว่าเออดีไซน์ผมดีครับอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหแต่พอสั่งผลิตจริงออกมา ใช้งานไม่ได้นี่ก็มีโดนไล่ออกนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องสไตล์ จริงๆผมคิดว่าสไตล์นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบศิลป์อีกทีมันเป็นแค่คำเรียกเส้นสายหรือว่า detail ที่มันฮิตๆในสมัยนี้สมัยก่อนหน้านี้หรือว่าคาดเดาว่าน่าจะเป็นเส้นสายที่ฮิตในอนาคตอ่ะอย่างยุคนี้มันต้องอะไร modern minimal เส้นสายเรียบง่ายดูน้อยๆดูทันสมัยของใช้ต้องเส้นน้อยๆแต่ฟังก์ชันยังต้องครบถ้วนอยู่สีก็ต้องเป็นสีขาวสีดำอันนี้มันก็เป็นเส้นสายหรือว่าสไตล์ที่ฮิตๆของสมัยนี้แต่เฮ้ยดีไซน์สมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นี่อย่างแบบพวกยุคกลางยุคเรเนซองส์คนที่เขาจะเสพงานดีไซน์ได้ก็คือคนรวยแล้วเอ้ยทำยังไงให้กูดูรวยวะงานดีไซน์มันก็จะต้องแบบมีเส้นสายเยอะๆเอาแบบอ่ะคนจนแม่งไม่มีตังค์ทำแน่นอนอ่ะ detail แบบวิลิศมาหราเก้าอี้นี่จริงๆก็มีขาก็พอแล้วโอ้ยแต่ว่ากูต้องแต่ง detail ไปบนขาเก้าอี้ด้วยไอ้ตรงพนักพิงด้วยให้มีไอวี่เลื้อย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 อ่ะแล้วก็ใช้สีทองสีทองหรือว่าสีหายากของสมัยนั้นดีไซน์มันก็ดูแพงขึ้นมาถามว่าแล้วดีไซน์พวกนี้เอามาใช้ในยุคนี้ยังได้อยู่ไหมจริงๆมันก็ยังมีคนที่ชอบสไตล์งานอย่างนี้อยู่ครับแต่ก็อาจจะเป็นค่อนข้างเฉพาะทางหรือว่าส่วนน้อยแล้วดังนั้นดีไซน์ที่ดีก็ควรจะต้องมีเส้นสายองค์ประกอบศิลป์หรือในที่นี้ก็คือสไตล์ให้เหมาะสมหรือร่วมสมัยกับยุคนั้นๆด้วยไม่ใช่แบบออกแบบอุปกรณ์เทคโนโลยีมา iPhone อย่างนี้โอ้โหแต่ใส่ detail ซะเยอะให้แม่งดูคลาสสิกมันก็อาจจะไม่ work กับคนกลุ่มใหญ่ดีไซน์ที่ดีมันควรจะต้องตอบโจทย์กับคนกลุ่มใหญ่ใช่ไหมเอาให้คนทั้งโลกแม่งพูดว่าสวยอะแต่ในที่นี้ผมก็ไม่ได้ไปบูลลี่ดีไซน์คลาสสิกนะครับจริงๆแม่งสวยจริงมีงานหลายชิ้นเหมือนกันที่แบบโหขนาดหลุดมาในยุคนี้ก็ยังเรียกว่าสวยอยู่อย่างแบบพวกโบสถ์อาคารต่างๆในยุโรปวัดจีนวัดญี่ปุ่นเราก็ยังโอ้โหเรียกว่าสวยอยู่เลยเพราะว่าไอ้พวกนั้นอ่ะเขามีการใช้องค์ประกอบศิลป์เข้ามาช่วยเยอะมากตั้งแต่แบบสเกลใหญ่อย่างหัวเสาอย่างนี้ไปจนถึงสเกลเล็กแบบพวกรูปปั้นกระจิกกระจอกพวกนี้แบบเขาเก็บ detail หมดเลยสวยทุกส่วนเขาถึงเรียกว่าแบบคลาสสิกไงครับแต่ถามคนยุคนี้อ่ะวัยรุ่นยุคนี้ Gen Y Gen Z Gen Alpha ให้เลือกแต่งบ้านอยากแต่งสไตล์คลาสสิกไหมก็คงไม่มีใครเอาถูกต้องไหมครับขอไปเที่ยวอย่างเดียวก็พอนั่นแหละแสดงว่าสไตล์อย่างคลาสสิกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์กับคนยุคนี้แล้วดังนั้นสรุปครับดีไซน์ที่ดีต้องมีสามองค์ประกอบใหญ่ฟังก์ชัน composition art หรือว่าองค์ประกอบศิลป์และสุดท้ายก็คือสไตล์ต้องพยายามทำงานแล้วก็วาดงานทุกชิ้นโดยยึดหลักสามอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยใส่ conceptual design ครอบมันไปอีกทีหนึ่งมันถึงจะเป็น form follow function ดังนั้น อี พี นี้เนี่ยน้องๆครับน่าจะพอแยกออกแล้วว่างานออกแบบทั่วๆไปเป็นยังไงต้องยึดหลักอะไรบ้างแล้วก็ไอคอนเซปต์เนี่ยคืออะไรเดี๋ยว อี พี หน้าครับผมจะลองเอางานออกแบบเจ๋งๆที่มีคอนเซปต์มาแสดงให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอคอนเซปต์อ่ะเขามีวิธีการคิดยังไง คอนเซปต์เนี่ยครับมันเอามาสวมแค่รูปฟอร์มของตัวงานดีไซน์แล้วจบเลยไหมหรือว่ามันมี story อย่างอื่น สามารถเล่าได้อีกเผื่อเป็นแรงบันดาลใจได้ว่าเออแล้วถ้าเกิดเป็นเราล่ะเราจะคิดงานออกแบบที่มันมีคอนเซปต์ออกมาในรูปแบบไหน ดังนั้นครับถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดความรู้ความสนุกจาก channel เรากดกระดิ่งกันไว้ครับ YouTube เนี่ยครับมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลง แล้วก็ฝากกันช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามากๆเลย และสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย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 